สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หายเหนื่อยเลย แจกโบนัส ห้า เดือน แถมบวกอีก หกหมื่นห้าพัน หายเหนื่อยเลย พนักงานเฮลั่น โรงงานให้โบนัส ห้า เดือน แถมบวกอีก หกหมื่นห้าพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊ก สังคมโรงงานได้โพสต์ภาพของบริษัท จี เทคุโต อีเทิร์น จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอีเทิร์นซีบอร์ด อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง พร้อมระบุข้อความว่า จบแล้วครับ ยินดีด้วย หลังโรงงานประกาศให้โบนัสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับพนักงานแบบจัดหนักจัดเต็ม โดยโบนัสที่ทางบริษัทแจกให้พนักงานคือ ห้า เดือน และบวกให้อีก หกหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าเป็นโบนัสก้อนโต แถมบวกเงินพิเศษเพิ่มอีกเยอะมาก งานนี้ทำเอาพนักงานโรงงานอื่นๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ เพราะหลายคนที่ผิดหวังไม่ได้เงินโบนัสปีนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ